สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เต้ มงคลกิตติ์เดือดตั้งทนายกฤษณะฟ้องกราวรูดคนทำแม่เสียหายใครโดนบ้างหลังจากนางพนิดาศิรายุทธโยธินแม่ของดาราสาวแตงโมนิดามอบหมายให้นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลและทีมกฎหมายของพรรคเข้ามาดูแลคดีแตงโมแทนทนายเดชาที่ขอถอนตัวไปโดยแม่เชื่อว่าลูกสาวโดนฆาตกรรมไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนเรือท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักของคนในสังคมและชาวเน็ตล่าสุดนายมงคลกิตติ์โพสต์ข้อความในเพจมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ประกาศปกป้องแม่แตงโมหลังโดนโจมตีอย่างหนักเมื่อออกมาแถลงเปิดใจที่รัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกห้า โดยระบุว่า แฮชแท็ก ปกป้องทีมงานคลี่คลายคดีแตงโม แฮชแท็กพรรคไทยศรีวิไลมอบให้ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเร่งตรวจสอบและดำเนินคดีกับบุคคลพิธีกรทนายสื่อที่ใส่ความใส่ร้ายที่เจาะจงทำลายภาพลักษณ์ดิสเครดิตกับแม่แตงโมแตงโมผู้เสียชีวิตอัจฉริยะทีมงานคลี่คลายคดีแตงโมทุกคนพยานสำคัญทุกปากเป็นต้นเตือนครั้งสุดท้ายถ้าไม่หยุดโดยเต้มงคลกิตติ์ยังได้เข้าไปตอบในคอมเมนต์เมื่อมีผู้แสดงความคิดเห็นรายหนึ่งบอกว่างานเร่งด่วนที่สุดคือรักษาภาพลักษณ์น้องแตงโมเพราะถ้ารูปหลุดออกมามันจะอยู่บนโลกออนไลน์ตลอดกาลโดยเต้มงคลกิตติ์ได้เข้าไปตอบว่าถ้าจะหลุดก็หลุดจากรายการดังท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ